เครื่องปั๊มนมออกน้อยมากแต่บีบนมออกเยอะเลยค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะคุณแม่ค่ะจะต้องบอกเลยว่า3วิธีเอาน้ำนมออกจากเต้าวิธีที่1ดีที่สุดปังที่สุดแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนมน้อยท่อนมตันเต้านมอักเสบวิธีนี้ช่วยได้ดีที่สุด number one คือลูกดูดนมแม่ ปากลูกช่วยทุกอย่างที่เป็นปัญหานมแม่นมแม่น้อยให้เอาลูกดูดนมแม่มากให้เอาลูกดูดท่อนมตันให้เอาลูกดูดก้อนที่เต้าให้เอาลูกดูดลูกดูดนมช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างเพราะลูกคือแก้วตาดวงใจคุณแม่บรรจงสร้างสิ่งนี้มา9เดือนนะคะเนาะคลอดออกมาปุ๊บให้เอาวัตถุอันนี้นะคะมาช่วยแม่อยากนมแม่มากนมแม่น้อยท่อนมตันเต้าอักเสบฝีที่เต้าให้ลูกช่วยแม่แก้ปัญหาทุกสิ่ง และลูกดูดเต้านมแม่ออกเยอะอันดับหนึ่ง เพราะนั่นคือธรรมชาติไม่มีเครื่องปั๊มนมเกรดไหนสร้างมาเพื่อตัวคุณแต่มีปากลูกคุณสร้างมาเพื่อคุณคนเดียวดังนั้นคือให้ลูกดูดนมทารกจนถึง1เดือนอย่าให้เจอขวดนมทำไมทารกจนถึง1เดือนเราถึงบอกว่าอย่าเพิ่งให้ลูกดูดขวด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 ดูดขวดกับดูดเต้าต่างกันคนละประเทศดูดขวดกับดูดเต้าต่างกันละคนละประเทศลูกดูดเต้านมลูกจะรู้ว่าฉันต้องอ้าปากกว้างเอาลิ้นนะคะวางไว้ใต้ลานนมและรีดเอาน้ำนมแม่ออกมาลูกดูดเต้าจะอดทนรอคอยได้เพราะนมแม่ไม่เหมือนก๊อกน้ำลูกจะดูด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 หัวนมแม่ได้รับการกระตุ้นส่งคำสั่งมาบอกสมองขึ้นมานะคะบอกว่าลูกดูดลูกดูดลูกดูดต้องการนม let down orifice น้ำนมพุ่งเดียวนี้ปากนะคะเนาะแต่ถ้าทารกจนถึง1เดือนเจอขวดนมเจอขวดนมเป็นไงคะขวดนมแค่เอาเหงือกดูดจุ๊บน้ำนมไหลไม่ต้องรอไหลแรงเร็วทะลุมิติดังนั้นถ้าทารกจนถึง1เดือนไปเจอขวดนมลูกจะสับสนสรุปกูต้องวางปากยังไง กูจะต้องยังไงกันแน่เนี่ยสรุปคือดูดยังไงก่อนแล้วทีเนี้ยพอสับสนใช่ไหมคะไปเจอขวดนมที่ไหลแรงเร็วทะลุมิติไม่ต้องรอลูกก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่เอาแล้วค่ะเต้าน่าเบื่ออะไรก็ไม่รู้ดูดกว่าจะออกมาช้ามากเลยไม่ทันใจโรบินฉันเอาขวดนมเลยแล้วกันดังนั้นถ้าทารกจนถึง1เดือนได้เจอขวดนมเป็นไงคะ บออยากกินแล้วค่ะเต้าแม่ขี้ข้านรอนะคะเนาะนมก็ไหลช้าอะไรเอ่ยแบบนี้เป็นต้นดังนั้นทารกจนถึง1เดือนทารกจนถึง1เดือนถ้าลูกดูดเต้าดีดูดเต้าเก่งให้ลูกดูดเต้าเพราะลูกจะช่วยดูดเอาน้ำนมของคุณแม่ค่ะให้ออกมาได้เยอะมากลูกจะเป็นตัวกำหนดปริมาณนมแม่ได้เยอะมากปากลูกดูดยืนหนึ่งอันดับหนึ่งเครื่องปั๊มนมราคาเป็นล้านก็สู้ไม่ได้กับปากลูกแม่อันนี้คือกรณีที่เด็กคลอดออกมาสุขภาพดีนะแต่ถ้าในกรณีเด็กป่วยนะคะจำเป็นต้องปั๊มนมหรือว่าแรงดูดที่ปากเขาแผ่วอันนี้ก็ไม่ว่ากันโอเคไหมคะลูกดูดนมสวัสดีหนูชอบดูคลิปแม่มากโอ้ยดีใจจังเลยอันดังนั้นถ้าใครถาม อะไรเครื่องปั๊มนมอะไรดูดนมแม่ได้ดีที่สุดปากลูกปากลูกปากลูกตอบนะโอเคนะโอเคไหม ต่อไปอันที่สอง นอกจากปากลูกรองลงมาเป็นใครคะยังเป็นตัวเราอยู่ยังเป็นอะไรที่มันอยู่กับเราอย่าเพิ่งมองของนอกกายเรื่องนมแม่มันเกิดจากดินฟ้าอากาศไหมคะนมแม่เกิดจากตัวเราดังนั้นสิ่งที่จะช่วยทำให้น้ำนมของเราออกมาได้ดีออกมาได้เยอะ number one number two คือฝ่ามืออรหันต์ ฝ่ามือ put your hand up put your hand up put your hand up บีบนมด้วยมือ เพราะฝ่ามือคุณ คุณชี้ชะตาชีวิตด้วยฝ่ามือคุณจะมีลูกคุณก็เอาด้วยฝ่ามือของคุณคุณทำอะไรคุณก็เอาด้วยฝ่ามือของคุณดังนั้นลองลงมาถ้าลูกคุณไม่ดูดฝ่ามืออรหันต์จะช่วยคุณได้ให้คุณบีบนมด้วยมือเพราะคุณจะรีดกลีบเอาทุกอนุมิติของน้ำนมในเต้าคุณออกมาได้ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้นมออกมาอันดับสองคือฝ่ามืออรหันต์เอาน้ำนมออกมาอันดับสองคือฝ่ามืออรหันต์สองคือฝ่ามืออรหันต์โอเคไหมคะและอันดับสามถึงเป็นเครื่องปั๊มนมเครื่องปั๊มนมถูกออกแบบมาเพื่อคุณหรือเปล่าคะ ออกแบบมาเพื่อใครก็ได้ที่ใช้ฉันแล้วเลิศ ดังนั้นคุณหาเจอหรือยังตามหาเครื่องปั๊มนมคู่บุญ ไม่รู้เธอไปอยู่ไหนตามหา เขาออกแบบมาฉันเป็นกรวยเนาะฉันวางเข้าไปที่หัวนมเนาะเธอกดฉันก็ทำงานคุณชอขอบคุณค่ะดังนั้นคือเครื่องปั๊มนม ก็ไม่ได้แบบถูกออกแบบมาเพื่อสุภพรเรียงหาออกแบบมาเพื่อใครก็ได้ที่ใช้ฉันได้และฉันรีดน้ำนมเธอออกมาได้เครื่องปั๊มนมไม่ได้อัจฉริยะเหมือนปากลูกดูดดังนั้นเขาก็เต็มที่แล้วล่ะค่ะเขาก็จะบอกว่าฉันเต็มที่แล้วค่ะที่ฉันจะดูดเอานมของเธอออกมาค่ะจะยังไงเอ่ยก็ฉันเต็มที่แล้วฉันทำงานเต็มที่ที่สุดของฉันแล้วดังนั้นเครื่องปั๊มนมแม่โบจะบอกเลยนะปั๊มนมได้เท่าไหร่ไม่ได้บอกว่าคุณมีนมเท่านั้น